การ์นาโชล่าสุดครับวิเวลบอกว่าเชลซียังอยากได้ เอาแบบสั้นๆกัน สามคนเลย คือผมพูดมาตลอด อย่างเมื่อวานเนี่ย ที่ผมไปจัดงาน meeting ดูบอลมารอบชิงอ่ะ ผมก็จะพูดว่าเชื่อไหมว่าสุดท้ายแล้วการ์นาโชแม่งจะลงกับเชลซี เพราะว่ามันดูด้วยโมเมนตัมแม่งลง เพราะการ์นาโชแม่งไปกับแมนยูยากมาก และการ์นาโชพูดตลอดว่าอยากเล่นในอังกฤษ และการ์นาโชแม่งก็พร้อมจะไปเชลซี เริ่มจากอาเมียมาครับ ไม่ต้องยาว เอาแค่ว่าการ์นาโชถ้าไปเชลซีเอาราคาไหนที่เหมาะสมและคิดว่าเกิดขึ้นได้ครับ
เชลซีรอช้อนเลยช่วงท้ายตลาด ถ้าแมนยูยังตั้ง เจ็ดสิบ
อ่ะ
แบบนี้ไม่ต้องรีบ รอช้อนเลย รอช่วง
นี่ไงล่าสุด
ถูก
ท้ายตลาด ใกล้ๆ deadline รอเลย
ล่าสุดวิเบลบอกนี่ไงโดนบีบ
เอาเหรอ วิดเวลใช่ไหมอ่ะ รอช้อนรอช้อน
อืม
เออ นะครับ ขนาดไอ้บ้าอย่างผมยังดูออกเลย ทีมงานระดับโลกขนาดนั้น <laughs> ผมว่า ขอให้ได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์แล้วกัน ตั้ง ห้าสิบ ล้านปอนด์
ห้าสิบล้าน บอลคิปเปอร์ครับ
เหมือนอาร์มมองคล้ายกันเพราะว่าเจ็ดสิบคุณตั้งตอนแรกกล่าวว่าแบบโอ้ยก็ช่างช่างจิตช่างใจอ่ะว่าเอ้ยเผื่อมันจะเด็กมันจะมันจะอยากอยู่หรือเปล่าเลยแต่เพราะว่าตอนนี้ด้วยโมเมนตัมหลายๆอย่างเพราะว่าไปละตัดขาสะบั้นละแล้วก็ยิ่งสถานการณ์มาลากมากับการถูกแยกไปซ้อมด้วยเลยด้วยแล้วเนี่ยข่าวมันออกมาแบบเนี้ยอย่างที่อาร์มบอกอ่ะเราดูยังรู้เลยว่ายังไงมึงก็ไปมึงจะมาดองไว้ทำไมแต่เฮ้ยอย่าลืมนะว่าการ์นาโชแม่งค่าเหนื่อยไม่แรงไงเออมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากถ้าจะจะดองไงถ้าถ้าจะเลือกขายคนอื่นเช่นแรชฟอร์ดอ่าซานโชหรือแอนโทนีอ่ะถ้าปล่อยสามคนนี้ได้แล้วแบบโอเคเด็กมันคุณอยากจะงัดอยากจะดัดนิสัยมันอะไรเงี้ยหรืออาจจะแบบมองอีกมุมนึงก็คือเฮ้ยเผื่ออโมรินแม่งไม่รอดอะไรเงี้ยเดี๋ยวโค้ชคนใหม่จะใช้หรืออะไรเงี้ยเพราะอย่าลืมว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าค่าเหนื่อยมันไม่ได้แรงไงสำหรับการ์นาโชนะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันจะจบกับเชลซีอ่ะผมว่าเท่าอาร์มสักห้าสิบอ่ะหรือไม่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วผมว่าแมนยูคงแบบเออเอาลดให้ยี่สิบเอาเอาเอาไปเถอะแล้วดิวเนี่ยจะเกิดช่วงท้ายท้ายตลาดอ่ะไม่เร็วๆนี้แน่นอนอืม
ห้าหมื่น พี่ต้องครับกานาโชกับแมนยู
และการ์นาโชว่าน่าจะไปได้สวยกับเชลซีอ่ะ
พี่ว่าสุดท้ายแมนยูนะ
อ่ะจัดไปพี่ต้องครับ
มันจะไม่ได้ ห้าสิบ หรอก พี่ว่ามันจะได้ สี่สิบ
สี่สิบเลยเหรอ
เออ พี่ว่าได้แค่ สี่สิบ แต่เชลซีอ่ะอาจจะมีลูกล่อลูกชนว่า เอาตัวนี้ไปสักตัวไหม เด็กที่ไม่ได้ใช้
ใครวะพี่
เชื่อดิ เดี๋ยวมันมี
แจ็คสัน
ใครวะ
พี่ว่าเชลซี เชลซีหลังๆอ่ะ ทำ ทำ ทำดีลไม่ ไม่ได้เสียเปรียบนะ เออ อย่างที่เราเห็นแหละ อย่างการที่ไปขายมาดูเอเก้อย่างเงี้ย มันก็ชัดเจนว่าเขาก็คงไม่ยอม แต่พี่ว่าก็เหมือนที่อาร์มบอกเมื่อกี้ มันถูกบีบมาด้วยว่าเวลามันจะหมดจะหมด ถ้าแมนยูไม่ปล่อยคุณก็ซื้อคนอื่นไม่ได้ การเงินคุณก็ไม่มา พี่ว่า สี่สิบ จริง เพราะถ้าเกิดในทางกลับการคิดในทางธุรกิจแมนยูก็คือได้กำไรแล้วถูกไหม
อืม
เพราะทุกตัวที่เราประเมินน่ะ
ก็
พี่ว่ามันต่ำทุกตัว
แล้วเด็กเชลซีแม่งเยอะนะเผื่อเขาแนบมาสักตัวสองตัวไหม
เอาจริง
ไอ
จะเอา
อันนี้พูด
เดียลา
ใครอ่ะ
จริง
เวียไหมลาเวียไหมเจ็บไว้ด้วย
โอ้ยลาเวียอย่าเอาไปเลยบอกให้ลาเวียเอาไปนะไปนอนกับลุคชอล่าสุดสโมสรโลกมันได้เล่นอยู่สองนัดเอง
เฮ้ย
บาเดชิลไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้โหบาดีชิวบาดีชิว
พี่ว่ามันจะได้ พี่แบบเซอร์ไพรส์เลยนะ แม่งให้ Chilwell
โอ้พี่ชีเวลเชลซีให้อยู่แล้วแม่งค่าเหนื่อยสองแสนเจ็บบ่อยอีกเหลือสัญญาปีเดียวด้วยมั้ง
ใช่ใช่ใช่โฟโฟน่าไหม
อ้าว แล้วแมนยูขาดไง
<laughs> เจ็บเหมือนกัน
ไม่ได้แซวนะเว้ย อันนี้พูดจริง พี่ว่าแบบไม่แน่
อืมก็
เออ
อืม
แต่จริงๆอ่ะชีเวลกับแมนยูแมนยูอยากได้มาตลอดนะครับตั้งแต่หลายโค้ชตั้งแต่คุม
อืมแต่มันเจ็บบ่อย
ตอนอยู่เลสเตอร์แล้ว
มาแล้ว แต่ประเด็นแต่ประเด็นน่ะคือมันเจ็บบ่อยแต่คือคำถามอ่ะไอ้คำว่าเจ็บบ่อยอ่ะมันมันก็แล้วแต่ทีมนะจำได้ไหมว่าเปโดเนโต้อ่ะตอนอยู่วูฟแม่งเจ็บโคตรบ่อยเลยอยู่เชลซีมึงไม่เคยเจ็บเลยอันนี้งง
มานี่ มันเป็น
งงแบบ
มันเจ็บการเมืองหรือเปล่า?
อันนี้แบบ
แต
ไม่เข้าใจ
่ นักเตะเชลซีที่ประวัติเจ็บบ่อยๆไม่มีใครบ้างอะน้อยนะไม่ค่อยเยอะปะ
โอ้เยอะเยอะเยอะลาเวียโฟฟาน่าลีสเจม
เยอะเหรอ อ๋อยุคหลัง
ชิเวลอ่ะอายุยุคปัจจุบันเนี่ยจะประมาณนี้ประมาณนี้ที่ที่เจ็บบ่อยๆส่วนผมนะ
ๆนี่คอมเมนต์บอกอยากได้อังเดรซานโตสกันใหญ่เลย
อันเดรซานโตสนะฮะอืมสำหรับผมนะผมว่าสี่สิบบวกสิบหรือสี่สิบห้าบวกสิบเป็นไปได้และเป็นที่ add on เอา
เออเออเออจริงสี่สิบห้าบวกสิบอาจจะมีโอกาสแต่ถ้าเป็นผมนะเกิดแบบถ้าถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นฝ่ายเจรจาซื้อขายอะแล้วมาแบบแนวแบบพี่ต้องบอกสี่สิบอะผมขอ
อาจจะเป็นไปได้
add-on เยอะๆแล้วก็ sell on clause อะ